ลงมาลงมาปึ๊บนี่โอ้ยหรือว่าเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหย นี่เบียดอ่าง นี่โอ้โหทำอะไรเนี่ย <laughs> นี่อ้วนป้อมมากเลยอ่าดูขาหลังมันทุกคน ลงมาลงมาปึ๊บนี่โอ้ยสเต็ปหยุดนะโคตรเท่นะครับผม เอาพุงหยุดไว้ก่อนเลยใช่ไหมลูก นี่ล้างเนื้อล้างตัวหน่อยมีใครคิดถึงเบียดอ่างบ้างนะครับผมไม่ได้เจอกันนานเลย ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเบียดอ่างเลยนะครับผมเพราะว่าเห็นเบียดอ่างทีไรเนี่ยนึกถึงอู๊ดทุกทีเลยนะครับอุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยสเต็ปสเต็ปการเดินไม่ธรรมดานะครับผมนี่นี่นี่เป็นไง <laughs> นู่นนู่นอุ้ยไปแล้ว โอ้ยอยากทำความสะอาดก่อนนะครับผมแต่เบียดอ่างก็โชว์เกินนั่นไง ปึ๊ด <laughs> โอ้ยดูไกลๆเอาแล้วกันเนาะอีกมือนึงถ่ายอุ้ยอุ้ยดูดิว้าว อุ้ยน่ารักจุงอ้อมป้อมอ้อมป้อมจังเลยอ่างอุ้ยกลมมากเลยทุกคนดูดิ กลมจริง โอ้ย ทำไมหนูน่าเอ็นดูจังเลย <laughs> เฮ้ยอ่างทำไมหนูน่าเอ็นดูจังเลยลูก ไอ้เดินเดินอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินแล้วนี่ไงเดินโชว์ โชว์ขาหลังกินไหมอ่างเนี่ยเนี่ยมีไอ้นี่มาให้นะผมโอ้ยกุ้งนะครับผมเพราะว่าที่บ้านทำอาหารนะเศษที่เหลือก็จะเอามาให้กบให้เต่านะครับ กินไหมโอ้ยไม่กินว่ะเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยหรือว่าเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหย อืมข้าไม่ตาย <laughs> กินไหมลูกกินไหม อ๋อเดี๋ยวออกมาเดินเล่นแล้วตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ยก็เลยไม่กิน นั่นเยี่ยวเยี่ยวโชว์แล้ว โอ้อ่าง อืมโอ้ยน่ารักมากเลยทำไมอุปุอุปุจังเลยลูก พูดคำอื่นไม่ได้เลยนะ พูดคำอื่นแบบว่าแหมมันไม่เข้าอ่ะต้องคำว่าอุปุอุปุอย่างเดียวเลย <laughs> มาเบียดอ่างเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะย้ายบ้านให้กับเจ้าอบโอ่งแล้วก็เจ้าห้าวนะครับผม นี่ก็คือน้องอบโอ่งโอ้ยหิวไหมลูกเฮ้ยลองดูดิ เอาไหมเอาไหมเอาไหม อืมเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเฮ้ยใจเย็นลูกพี่แป๊บนึงอุ้ยทำโอ้ยทำไมมันลื่นจังเลยเนี่ย <laughs> เอา ตกไปแล้วไม่กินขยับหน่อยขยับหน่อย โอ้ทำไมกุ้งมันลื่นจังเฮ้ยกึบกึบอย่าเอานิ้วนะพี่เอากุ้งอุ้ยอุ้ยโดนเออ โอ้ยอืม ไม่เข้าไม่เข้าอุ้ยเสียวเสียวโอ้โห ดูดิอุ้ยอบโอ่งทำไมโหดจังเลยลูกนี่เอออ่ะกินกิน เฮ้ย นี่โอ้ยโคตรเท่ละขากุ้งเต็มเลยเอาอีกไหมเอาอีกไหมสวบ เฮ้ยเอาอีกเปล่า ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้วกินเยอะไปก็ไม่ดีนะลูกนะเดี๋ยวเรามาดูน้อนห้าวกันหน่อยนะครับผมนี่ลูกพี่ห้าวเรา ปึ๊บ ห้าวก็จะย้ายเหมือนกันนะย้ายบ้านเหมือนกัน ใช่ไหม อ๋อ อุ้ยเท่มากเลย คือห้าวเนี่ยทุกคนห้าวนะครับผมจะมาอยู่กองอูดอ่ามาอยู่บ้านอูดละ แล้วก็ส่วนเจ้าอบโอ่งเนี่ยก็จะมาอยู่บ้านห้าวนะครับผมสลับกันเนาะ เออจะได้มีที่กว้างขวางขึ้นแล้วก็มีที่ให้กระโดดด้วยนะครับกล่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเนาะส่วนลิ้นชักก็มันเตี้ยเออก็เลยกระโดดยากหน่อย นี่อู้มาแล้วห้าวมาแล้วอึ๊บปื๊ด เอาดิห้าวไม่อุ้ยเยี่ยวสู้ ฉีดน้ำไปห้าวฉีดน้ำกลับเมื่อกี้ <laughs> นี่เป็นไงโอ้ฉีดน้ำไปนะครับผมห้าวฉีดน้ำกลับ <laughs> โอ้ลูกพี่ห้าว ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย นี่อบโอ่งกินเสร็จยังเนี่ยฮะ โอ้ยเป็นผู้หญิงก็ไม่รักษาหุ่นเลยเราเนี่ย นี่นะครับเราทำความสะอาดไปแล้วบ้านของอู๊ด เราเอาห้าวเข้ามาเก็บไว้เลยดีกว่าเนาะเข้าไปห้าวนี่ รัดเก่งจริงๆเลยเราเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอยากมีเมียแล้วนี่ กบรัดมือเนี่ยก็คือกบที่พร้อมผสมนะครับผมเป็นกบเพศผู้เนาะแต่ชอบรัดอ่าก็คือมันอยากผสมพันธุ์แหละ ต้องหาเมียให้หน่อยแหละ <coughs> โอ้ยขออภัยนะครับผม มาครับทุกคนก็เพิ่งทำความสะอาดไปนะครับบ้านของห้าวเนาะ คือมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะครับกลัวจะไม่สะอาด นี่อบโอ่ง อบโอ่งได้บ้านใหม่แล้วดีใจไหมฮะนี่นี่โอ้ยดีใจมากเลย <laughs> กระโดดพุ่งเลย เรียบร้อยนะครับผม อ่าส่วนกุ้งที่เหลือนะครับเราจะเอาไปให้เต่า อ่า ให้เต่าญี่ปุ่น นี่ ลูกพี่ข้าวเจ้าเอ้ย ไอ้เจ้า กินไหมนี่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 เอาไหม ยังหนาวอยู่นะตอนนี้ ก็เลย มันตื่นได้ยังเนี่ย เฮ้ยตื่นแล้วเว้ยเอาเปล่าปกติวิ่งจูดมาเลย วันนี้ทำไมนายเชื่องช้าจังอะ นะเจ้าไอ้ข้าวเจ้าเอาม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 ากินกินกิน ค่อยๆกินโอ้ยไม่ต้องสงสัยหรอกสงสัยอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ยสงสัยอะไรอะลูกพี่ งับเลยเอาไปเอาไปง่ำไม่ เรียบร้อยนะครับผม <laughs>